สวัสดีค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบสวัสดีพี่ๆ Wellness 3 และเพื่อนๆของพี่ๆ Wellness 3 สถาบันสร้างชาติที่รักทุกคนทุกท่านนะคะท่าน วันนี้ขอโอกาสหมอความ อัยการคนนี้มาพูดเรื่องสุขภาพ สักครั้งนะคะ นอกจากการรักในการเรียนวิชากฎหมายแล้วนะคะ แจงก็ยังรักสุขภาพเหมือนพี่ๆที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกท่านนะคะ แจงก็เรียนกับหลากหลายปรมาจารย์ร้องเล่นเต้นรำชี่กงนะคะ ในวันนี้จึงมานำเสนอเรื่อง วิถี สุขสภาพ 6 ด้านนะคะ วิถีแปลว่าวิธีการ แปลว่าแนวทางค่ะ และสุขสภาพ ที่พี่ๆเรียนมาจากท่านอาจารย์ดร.แดน เราขอหมายความถึงคุณภาพชีวิต ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ เกิดมาเป็นคนนะคะ เราจะเอาตัวอะไรมาประเมินว่าเรามีคุณภาพชีวิตในฐานะที่เป็นคนดีนะคะ เราขอนำเสนอ หน้าที่จากการเป็นคนนะคะ จากภายในมาสู่ภายนอก inside out นะคะ เราลองมาดูค่ะ ในทางกฎหมาย สภาพบุคคลย่อมเริ่มแต่เมื่อคลอด แล้วอยู่รอดเป็นทารก และสิ้นสุดลงเมื่อตาย พี่ๆคะ ทุกท่านในที่นี้ผ่านการเป็น ทารกทุกคน เมื่อเราลืมตาดูโลก อ้ว อ้ว มอมมัมมอมมัมคือ6เรื่องนี้ที่เราจะพูดกันค่ะพี่คะ ก่อนอื่นมาเรื่องที่1ค่ะพี่ การหายใจดีต่อสุขภาพอย่างไร ดี2อย่างค่ะพี่ ประการแรก การหายใจนั้นคือถ้าพี่หายใจเอาอากาศที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เป็นการหายใจเอาไอเย็นเข้าไปในตัวค่ะ ขับไอร้อน ขับไอพิษ ขับไอโรค ขับ ความเป็นกรดในร่างกายออกไป นั่นคือข้อดีประการที่1ของการหายใจ ประการที่2ค่ะพี่คะ การหายใจยังเป็นการกระตุ้น พี่คะ เวลาที่แจงจุงมือไปกับคุณหมอ เพื่อไปชันสูตรพลิกศพวิสามัญฆาตกรรม เช่นในเรือนจำที่มีการตายอยู่ข้างใน นะคะ ในนั้นค่ะ ลมหายใจเราก็สัมผัสได้ถึงความโศกเศร้า นะคะ และเราก็ต้องเกิดความตระหนักระมัดระวังในเรื่องของการแพร่เชื้อโรคอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่สิ่งที่แจงจะนำเสนอก็คือสิ่งที่ได้เรียนจากครูบาอาจารย์ 3 เรื่องค่ะ ถ้าพี่จะต้องการรับพลังหายใจอย่างรับพลังโปรดหายใจแบบชาวชี่กงค่ะหายใจเข้าให้ลึกจนถึงท้อง และหายใจออกให้ยาวนะคะเวลาหายใจเข้าท้องปองปองปองหายใจออกท้องแฟบพี่จะได้รับพลัง แต่ ถ้าพี่ไม่สบาย อยากจะขับพิษให้สดชื่นทันทีมีพลังโปรดใช้พลังทู่หน้าค่ะเราเรียกว่า reverse abdominal breathing หายใจเข้าท้องแฟบแฟบขมแมวท้องขมแมวท้องหายใจออกท้องขยายขยายกำหนดจิตขับไอพิษไอโรคออกไป แต่พี่คะ ถ้าคืนนี้พี่ต้องมาขึ้นเวทีแห่งนี้เพื่อมาร้องเพลง กับแจงกับพี่สมพงษ์พี่ต้องหายใจแบบครูอ้วนมณีนุชสมัยรสุดค่ะคือหายใจอย่างที่พี่หายใจเป็นปกติทางจมูกเป็น 30% และพี่ต้องพยายามงับลมเวลาที่พี่ร้องเพลงเข้าไปอีก 70% จึงทำให้พี่มีลมอยู่ในช่องท้องมากมายที่จะปล่อยวลีเพลงได้ไพเราะตามอารมณ์เพลงที่เกิดขึ้นค่ะพี่คะ เรามาสู่ด้านที่สอง การกินแน่นอนทุกศาสตร์บอกว่าการกินคือการเพิ่มพลัง แต่กินอย่างไรคะ พี่ ดูพระสงฆ์สี่รูปหน้าชั้นเป็นแบบอย่าง พระสงฆ์ฉันกี่มื้อคะ2 มื้อ นะคะ แจง พี่จุ๊บแจงก็ฉัน ก็ทาน2 มื้อเช่นกันค่ะพี่คะเป็นปกตินะคะจึงได้เชฟนี้ไงคะเชฟผู้เข้าประกวดค่ะพี่ไม่ได้คุยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่พี่เห็นแจงทานกับพี่ตอนมื้อเย็นนั่นคือข้อยกเว้นเพราะว่ามีหนุ่มรูปหล่อแบบพี่ตุลมาชวนแจงกินแจงจะพลาดโอกาสได้ยังไง นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สองที่พระสงฆ์สี่รูปพระคุณเจ้าเป็นแบบอย่างให้เรา สุราเมรยะมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพระสงฆ์สี่รูปนี้เซโนไม่กินเหล้า พี่จุ๊บแจงทั้งชีวิตเซโนไม่กินเหล้าค่ะพี่จะทำตามเชิญนะคะ และก็จ้างให้ก็ไม่กินค่ะพี่จะเอาวิเศษมายังไงก็ไม่กิน ทุกวันกินผลไม้ก่อนอาหารนะคะแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ขอประทานโทษครั้งสุดท้ายที่พี่โอ ได้ ชั่งน้ำหนักเนี่ยค่ะคือวันไหนคะพี่ ครั้งสุดท้ายที่พี่ตุลชั่งน้ำหนักคือวันไหนคะ โอ้โหนะคะนานแสนนานหลายคนนะคะโอเค แต่ว่า พี่จุ๊บแจงแข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย 65 ชั่งน้ำหนักทุกวันและจดบันทึกทุกวันมีพยานหลักฐานย้อนไปเป็น10 ปีนะคะก็ขอเรียนว่าง่ายแต่มีใครทำบ้างคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านโปรดกินอาหารตามความต้องการของร่างกายท่านมีกายท่านมีใจและท่านมีจิตวิญญาณท่านอย่ากินตามใจค่ะอย่ากินตามใจปากนะคะ การขับถ่าย อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆการขับถ่ายที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนั้นไม่ใช่การขับถ่ายทางกายแต่เป็นการขับถ่ายทางใจค่ะ เราก็รู้ว่าเราต้องทำให้เหงื่อออกต้องทำให้ ฉี่ออกนะคะการขับถ่ายทางใจเนี่ยยากแสนยาก เรามาดูการขับถ่ายทางกาย นะคะ เหล่าซือท่านอาจารย์หยางเผยเซินสอนวิชาคลึงท้องก่อนนอนและตื่นนอนโปรดคลึงท้องค่ะ และตื่นนอนมาก็ดื่มน้ำค่ะ ก่อนที่พี่จะกินอะไรเข้าปากนึกถึงพืชผักกากใยเข้าไว้นะคะและทานน้ำให้เพียงพอ
การขับถ่ายทางกายท่านั่งก็สำคัญ การนั่งยองๆแบบโบราณเป็นสรีระที่เหมาะสมกับการขับถ่ายมากกว่าห้องน้ำสมัยใหม่ค่ะ และเราควรใช้สมาธิในการขับถ่ายด้วยค่ะ ด้านที่3เนี่ยยังมีการขับถ่ายทางใจซึ่งยากกว่าการขับถ่ายทางกายเยอะ ใจเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก จิตเป็นเรื่องของความคิดและจิตวิญญาณ ความรู้สึกไม่ดีอารมณ์ขุ่นมัวต่างๆการคิดลบจิตตก ไม่เคยมีประโยชน์กับใครเลยนะคะ ท่านต้องฝึกให้สิ่งไม่ดีเหล่านี้ ไหลผ่านออกจากกายใจจิตของเราไปให้เร็วที่สุด ผู้ที่ฝึกชี่กงเนี่ยจะสามารถ รับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีเพราะ คำว่าชี่ นอกจากแปลว่าพลังชีวิตแล้ว ชี่ยังหมายถึงการไม่มีไฟด้วยค่ะ คนที่ฝึกชี่กงจึงสามารถรู้จักปรับสมดุลกายและจิตเลือกรับเอาแต่สิ่งที่ดีๆที่คู่ควรและเหมาะสมแก่เรานะคะ และขอไม่รับสิ่งไม่ดีค่ะ ด้านที่4การเรียนรู้ปรับตัว ร่างกายต้องมีภูมิคุ้มกันค่ะ ร่างกายจะต้องเลือกกินให้หลากหลายใช้ชีวิตให้หลากหลายผ่านอารมณ์ที่หลากหลาย เพราะพฤติกรรมที่หลากหลายย่อมนำมาสู่การเรียนรู้และปรับตัวค่ะ การออกกำลังกายก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ ออกกำลังกายให้หลากหลายเพื่อที่จะเลือกว่าชนิดไหนจึงเหมาะกับอายุและสภาพร่างกายของเรา เราจะนอนห้องแอร์ทุกวัน กินอาหารอร่อยตามเหลาแพงๆทุกวัน แต่งกายหรูหรา นั่งรถไฮโซทุกวัน เช่นนี้เนี่ยไม่ดีแน่นอนค่ะ เพราะหากเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตขึ้นมา เราก็จะ ขาดความสุข เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ขึ้นเขาลงห้วยได้กินอาหารหลากหลายได้นะคะท่าน ด้านที่ 5 การนอนหลับเป็นกระบวนการซ่อมแซมฟื้นฟูที่ดีที่สุด ท่านจะต้องนอนหลับให้เพียงพอตั้งแต่ 4 ทุ่ม แล้วก็ตื่นมา 6 โมงเช้า และการนอนหลับที่เพียงพอเนี่ยให้ผลดีถึง 2 อย่างค่ะ 1. ร่างกายได้หยุดกิจกรรมทุกอย่างที่เป็นภาระของเรา 2. ร่างกายจะได้ใช้สรรพกำลังที่มีอยู่ทั้งหมดหันกลับมาดูแลตัวเอง สิ่งที่ท่านควรทำก่อนนอนทุกวันนะคะ คือ คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณตัวเองและสรรพสิ่งรอบกายทุกวัน
ก่อนนอนนะคะ ฉันอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งชี่ ชี่มากมายมหาศาลมีอยู่ในตัวฉัน เหรินจ้ายชี่จง ชี่จ้ายเหรินจง แค่นั้นเองนะคะ ท่านก็จะแข็งแรงอ่อนเยาว์ชั่วกาลนาน ท่านดูสิคะ ใครรูปหล่อเหลือเกิน นะคะ สุดที่รักของแจงเองนะคะ กระบวนเจริญพันธุ์แจงไม่ได้พูดเรื่องน่าเกลียดนะคะ กระบวนเจริญพันธุ์ นะคะถ้าท่านเป็นชายอย่าให้เป็นต่อมลูกหมากโต ท่านต้องมีความมั่นใจในความเป็นชาย ท่านต้องไม่ขี้หงุดหงิด ถ้าท่านเป็นหญิง ถ้าต่ำกว่า 55 โปรดมีประจำเดือนและรักษาประจำเดือนของท่านไว้ เพราะท่านเป็นผู้ทรงพลังสามารถสร้างทายาทได้ ถ้าท่าน ต้องไม่เป็นโรคกระดูกพรุนไม่หลุดหยิบง่ายนะคะท่าน หนุ่มสาวทั้งหลายนะคะ ผู้สูงอายุ ถึงแม้เป็นพระสงฆ์นะคะก็เช่นกันนะคะ ท่านก็คือชายคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใดๆที่ธรรมชาติให้เราต้องใช้งานนะคะ ถ้าไม่ใช้งานก็จะเกิดตะกัน แต่การใช้งานนั้นไม่ใช่ต้องไปทำอะไรที่ฝ่าฝืนศีลธรรมอันดี ถูกไหมคะ เรามีร้อยวิธีที่เราจะทำได้ ไม่ต้องไปฝ่าฝืนศีลธรรมอันดี แจงยังหลงรักพี่ตุลนะคะ หลงรักดร.เอ หลงรักใครๆหลายๆคนที่เวลเนสสามีนะคะ เราก็ไม่ได้ทำผิดศีลธรรม เราก็เป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกันนะคะ สรุปอย่าลืมว่า ตัวของเรามี3ส่วนกาย ใจ แล้วก็จิตวิญญาณ power of vitality power of love power of wisdom ทำให้เขาไปในทิศทางที่เอื้อต่อร่างกายของเรา อย่าทำร้ายตัวเอง ปรับสมดุลร้อนเย็น กระดูกแกนกลางต้องไม่ตีบแคบ โปรดคุยกับตัวเอง ใส่ใจตัวเอง อวยพรตัวเอง และสรรพสิ่งรอบกาย ทุกวันชีวิตมีพลังเปี่ยมสุข กราบขอบพระคุณที่พี่ๆให้ความสนใจนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพดีและมีความสุข